พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมาย เรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มาอ่านกุรอานร่วมกันนะครับ นักเรียนพร้อมนะครับ โอ้โห คุณครูพร้อมมากๆเลยนะครับอ่ะฉะนั้นก่อนจะเริ่มเรียนเรามายกมือขอดุอากันนะครับ ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มา ร็อบบิซิดานีอิลมาวะรซุกนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาอ่านฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับอ่ะ เดี๋ยวบทเรียนของเราในวันนี้จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ สำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเราก็อยู่ในสุเราะห์อันนัสกันอยู่นะครับอ่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูสุเราะห์อันนัสกันต่อนะคุณครูขอทวนฟาติฮะห์พร้อมความหมายนะตะกี้เราอ่านฟาติฮะห์ไปอย่างเดียวเนาะรอบนี้เดี๋ยวขอความหมายด้วยนะครับอ่าทำท่าด้วยนะ โอเคพร้อม หนึ่งสองสาม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาต่อสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธา ในโลกอาคิเราะห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก อัลเราะห์มานิรเราะฮีม ผู้ทรงกรุณา ต่อสรรพสิ่งทั้งมวลในโลกนี้ ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธา ในโลกอาคิเราะห์ มาลิกิยามิดดีน ผู้ทรงอำนาจเด็ดขาดในวันตอบแทน อียากะนะอบุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์เคารพสักการะ และเฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์ ขอความช่วยเหลือ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอได้โปรดแนะนำพวกข้าพระองค์ ซึ่งทางอันเที่ยงตรง ด้วยเถิด ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลลีน คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามาแล้ว มิใช่ทางของบรรดาผู้ที่ถูกกริ้วและมิใช่ทางของบรรดาผู้ที่หลงผิด อามีนขออัลเลาะห์ทรงโปรดรับคำวิงวอนนี้ด้วยเถิด อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอ่ะนี่ก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์พร้อมความหมายนะครับทวนกันทุกวันจะได้ไม่ลืมนะอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปซูเราะห์อันนัสคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังทั้งซูเราะห์เลยใครอ่านได้อ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ อ่าพร้อมนะครับ بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด ฉันขอความคุ้มครองต่อพระเจ้าแห่งมนุษยชาติ พระราชาแห่งมนุษยชาติ พระเป็นเจ้าแห่งมนุษยชาติ ให้พ้นจากความชั่วร้ายของผู้กระซิบกระซาบ ที่หลอกล่อ ซึ่งมันคอยกระซิบกระซาบในหัวอก ของมนุษย์ จากหมู่ยิน และ มนุษย์ อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของซูเราะห์อันนัสเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าเราถึงอายะไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆ วันนี้โซเฟียจะมาชวนเพื่อนๆอ่านซูเราะห์อันนัส วันนี้โซเฟียจะให้ มาดู ใน มุสฮับหรือว่าในเล่มกุรอานเลยนะคะ คุณครูอยู่ไหนคะคุณครู คุณครูคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะคุณครู วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์โอ้โหมาก่อนคุณครูเลย ค่ะคุณครูคะ เพื่อนๆถึงอายะไหนแล้วคะ อ๋อ เพื่อนๆถึงอายะที่ยี่สิบแล้ว ฮะ คุณครูคะ มันมีแค่หกอายะนี่คะ อ้าวเหรอโอ้ยคุณครูตาลายนะไม่ใช่ยี่สิบหรอ ไม่ใช่คุณครูนี่มีแค่เลขหกมีเลขหก นะคะมีแค่หกอายะเองค่ะ อ๋อโอเค อ่ะเดี๋ยวคุณครูถามเพื่อนๆก่อนเพื่อนๆกี่อายะแล้วนะเมื่อวานเราแยกแยกวรรคในอายะไหนนะ อ่าใช่อายะที่ห้านี่โซเฟียอายะนี้ นี่อ่ะ นี่อายะที่ห้าอัลลาซี อ่าค่ะคุณครู เฮ้ยเพื่อนๆอ่านไวมากเลยมาถึงอายะที่ห้าแล้วแป๊บเดียวเอง อ่าเดี๋ยว ครู ครูคะเดี๋ยวโซเฟียอยากให้เพื่อนๆอ่านพร้อมกับโซเฟียอายะที่หนึ่งถึงสี่ได้ไหมคะอ๋อได้เลยนะอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอ่านไปพร้อมกับอ่าโซเฟียนะครับอายะที่หนึ่งถึงสี่นะ เพื่อนๆพร้อมนะคะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس อ๋อเพื่อนๆเก่งมากเลยอ่านไปพร้อมโซเฟียได้ด้วย อ่ามาชาอัลลอฮ์เพื่อนๆเก่งมากเลยครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารวมอายะที่ห้ากันเนาะ ได้เลยค่ะคุณครูสอนเลยค่ะเดี๋ยวโซเฟียจะอ่านไปพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ อ่าได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับอายะที่ห้าอัลลาซียุวัสวิซุ อัลลาซียุวัสวิซุ ฟีซุดูรินนาส ฟีซุดูรินนาส อ่าเพื่อนๆอ่านไปพร้อมโซเฟียเลยนะ อ่านพร้อมหนูเลยนะคะเพื่อนๆอัลลซียุวัสวิซุ อัลลซียุวัสวิซุ ฟีซุดูรินนาส ฟีซุดูรินนาส อ่าเก่งมากเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารวมแล้ว นะครับทั้งอายะเลยนะ อ่าคุณครู ช้าๆหน่อยนะเพราะว่าอายะนี้มันยาวเดี๋ยวโซเฟียกับเพื่อนๆอ่านตามไม่ทันโอเคได้ ฟังให้ดีนะครับอัลลซียุวัสวิซุฟีซุดูรินนาสอัลลซียุวัส في صدور الناس โอ้มาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลย มีเพื่อนๆบางคน อ่านตามคุณครูได้หมดเลย อ่าลองใหม่นะครับ الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس อ่ามาชาอัลลอฮ์เดี๋ยวทั้งหมดเลยนะครับ รวมใหม่นะ الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس อ่าเพื่อนๆต้องให้พร้อมกันนะอายะนี้ยาวหน่อยนะครับ الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับ เดี๋ยวรวมทั้งหมดเลยนะอายะที่หนึ่งถึงห้าอ่าได้เลยค่ะคุณครู บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กุลอาอูซุบิร็อบบินนาส กุลอาอูซุบิร็อบบินนาส ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับก็จบที่อายะที่ห้านะครับโซเฟีย ค่ะเพื่อนๆเก่งกันมากเลยอ่านตาม โซเฟียได้เลยอ่านตามคุณครูพร้อมโซเฟียได้เลยนะคะเก่งมากค่ะอ้าวเดี๋ยวเราไป อ่า ที่โซเฟีย เห็น มีใครนอนอยู่ตรงนู้นสองคน อ่าเดี๋ยวคุณครูไปปลุกเขาหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนๆอยากเรียนอลิฟบาตาแล้ว อ่าได้เลยครับ อย่างนั้นโซเฟียไปก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมบ๊ายบายค่ะ นี่กากากีกีตื่นได้แล้วครับ เด็กๆมารอแล้ว กากากีกี กีกีตื่นกากาตื่น ฮะฮะ อันฮัมดุลิลลาฮิลลาซี
อายานะ
บะดามาอามาตานะ
วะอิลัยฮินนุชูร บิสมิกัลลอฮุมมะอะมุตุวะอะฮยา
ฮ่า กิกี้ อะไรเนี่ยเพิ่งอ่านดูอาตื่นนอน อ่านดูอาก่อนนอนต่อแล้ว ตื่นตื่นได้แล้ว กิกี้ตื่น
โอ้ยก็ยังง่วงอยู่เลย
หายเด็กๆมารอแล้วเร็วๆเรียนอลิฟบาตากัน นี่กากาตื่นแล้วเดี๋ยวกากาไปแปรงฟันก่อน ฮ่า มาแล้วค่ะ กากา จะมาอ่านอลิฟบาตากับนักเรียนนะคะคุณครู อ่าได้เลยครับอ่ะเดี๋ยวน้องอหนึ่งเนี่ยก็ขึ้นอักษรใหม่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวกากาอ่ะกิกี อยู่ไหนอ่ะกิกีอยู่ไหนอ่ะกากา เฮ้ ไม่รู้สิสงสัยไปแปรงฟันแล้วมั้ง ตื่นนอนแล้วก็ต้องแปรงฟัน แปรงฟันอากูมูมีนันนามีมุบักกิรอน วะอุนัซิฟุอัสนานี ฮ่า โอเคคุณครูเริ่มเลยค่ะโอเคได้ครับเดี๋ยวคุณครูจะนี่มีอักษรตั้งอยู่ตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวกากาหยิบมาเลยนะ และเด็กๆอ่านนะครับ อ่าได้เลยค่ะคุณครูอ่าตัวแรก อาลิฟไม่มีจุด อ่าเก่งมากนักเรียน บาล่างหนึ่งจุดอ่าเก่งมากค่ะ ตาบนสองจุดอ่าเก่งจังเลย สาบนสามจุดอ่าเก่งอีกแล้ว ยีมล่างหนึ่งจุด เก่งมากค่ะ ฮาไม่มีจุด ถูกต้องค่ะ คอบนหนึ่งจุด เอ๊ะอ๋อโหเด็กๆตอบก่อนคุณครูอีก ดานไม่มีจุดโอ้เก่งมากเลยค่ะ ชึบ ร้านบนหนึ่งจุด ฮ่าเก่งมากอุ้ยคุณครูคะเหลือตัวสุดท้ายแล้วค่ะ อ่าตัวสุดท้ายใช่เป็นตัวอักษรใหม่เลยนะเมื่อครั้งก่อนเราก็ได้ลองอ่านกันแล้วเนอะจำได้ไหม อ่าเด็กๆจำชื่อเขาได้ไหมคะอ่าเดี๋ยวกาก้าจะหยิบขึ้นมาอีกรอบนึงนะ อ่า เห็นไหมคะ เขาชื่อตัวอะไรคะเพื่อนๆ ตัว วู เขาชื่อตัว รอ อ่านะคะ ตัวรอไม่มีจุดค่ะคุณครู อ่าใช่แล้วนะครับตัวรอนะครับตัวรอรอไม่มีจุดอ่าไหนพูดตามพร้อมๆกันนะรอไม่มีจุด รอไม่มีจุด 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 รอไม่มีจุดอ่า โอเคครับอ่ะนักเรียน กีกากากาเห็นรูปนี้ไหม อ่า เห็นค่ะคุณครู มีพี่จ๋าเขาละหมาดอยู่อันนี้มันท่าอะไรนะคะคุณครู อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าท่ารูกัว อ่าตัวรอรูกัวเป็นท่าในละหมาดท่ารูกัวจำได้ไหม อ่าใช่ เดี๋ยว ตอนที่ลูกวะก็คือหลังจากที่ กอดอกใช่ไหมครับ ได้ไหมคะ อ่านฟาติฮะอ่านสุเราะห์เสร็จใช่ไหมคะ แล้วก็รุกัวลงไปเลย อ่า เดี๋ยวกากาจะลองทำมั่งนะ อือ โอ้ย โอ้ยโค้งเยอะไปหน่อย อืออ่า นะ รุกัวจุ๊บ อ่า นะครับ รอรุกัวอ่านไหนเพื่อนๆลองทำสิคะ รอรุกัวอ่าลุกมาทำท่าพร้อมกับกาเลยนะ รอรุกัว รอรุกัว อ่าเก่งมากเลยโอ้โหย นักเรียนทำท่าสวยด้วย อ่านะครับตัวรอรูกัวนะครับรอไม่มีจุดนะครับ อ่า ตัวรอไม่มีจุดโอเค
โอ้กีกีมาแล้ว กากาทำอะไรอยู่หรอ
อ่าเพื่อนๆเขาเรียนตัวนี้กันอยู่
อ๋อ ตัวนี้หรอ อีชื่อตัวอะไรเนาะ
กากาไปไหนแล้วอ่ะ อ่า กิกี้รู้เปล่าคะว่าตัวอะไร
โอ้เดี๋ยวนึกก่อนโอ้คือตัวเพื่อนๆบอกกากบอกกีกีหน่อยครับ บอกกีกีหน่อยครับ
อ้าว
ตัวรอใช่ไหมครับโอ้ตัวรอไม่มีจุด โอ้ย กีกียังง่วงอยู่เลย
อ้ายอย่าเพิ่งหลับสิ อ่านกับเด็กๆก่อน
ก็ง่วงอ่ะ
ว้าย โอเคค่ะเพื่อนๆตัวนี้คือตัวรอไม่มีจุดนะครับออกเสียงให้ถูกนะคะรอไม่มีจุดรอไม่มีจุด รอไม่มีจุด อ่าเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเขียนกันดีกว่านะกิกิ กิกิกิ
อ๋อ อะไรหนอ
เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเขียนกันต่อนะ
โอ้ได้เลยกากาเดี๋ยว กีกีจะเขียนด้วย
อ่าโอเคครับเก่งมากเลยทั้งคู่ อ่าวันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางนิดนึงเนาะอ่าอ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็เรียนเพิ่มไปที่คือตัวรอนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวตัวอักษรแค่นี้ก่อนนะครับ รอไม่มีจุด รอไม่มีจุด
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 อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับเราก็ได้อ่านสุเราะห์อันนัสอายะที่ห้านะครับแล้วก็รวมทั้งหมดเลยนะ แล้วก็อักษรใหม่ของเราก็คือตัวรอนะครับอ่าตะกี้คุณครูก็ไปปลุกกากากะกีกีนะครับมาอ่านกับ นักเรียนนะครับอ่ะนั่นก็คือตัวรอนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อแล้วก็ได้เขียนด้วยนะครับวันศุกร์นะอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะโอเควันนี้ยกมือขึ้น อัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะจอัลฮุลีอิมามะวะนูรอวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิ วะอัตรอฟันนะฮาร วะจอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบายครับ